เหมียวเอ้ย ตื่นไปกินเตี๋ยวได้แล้วลูก เหมียว อ้าว หายใจไหมเนี่ย อุ้ยแย่แล้ว เหมียวเหมียว ตื่นไปกินเตี๋ยวลูก หายใจไหม อ๋อ ยังหายใจอยู่ไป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 ตื่นไปกินเตี๋ยวลูก สวัสดีจ้าท่านผู้ชม วันนี้ส้มก็จะมากินเตี๋ยวกับเหมียวอีกนะจ้าก็ต้องให้พ่อบ้านจับเหมียวจ้าเพราะว่าเขาหิวจัด แต่ก่อนจะไปชมส้มก็ขอขอบคุณเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่ที่เข้ามาติดตามส้มนะจ้า สำหรับเพื่อนใหม่ถ้าชอบ ส้มกับน้องแมวเหมียวก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะจ้าขอบคุณจ้า มามาจะมาทานด้วยกัน เจ้าแมวเหมียว มันรอไม่ไหวแล้วจ้ะมามาจ้ะนี่นี่เจ้าโรเบิร์ตอ่ะ มา มากินเตี๋ยวกับเหมียวด้วยกันจ้า วันนี้ได้ก๋วยเตี๋ยว ลูกชิ้นนะจ๊ะเอ้ยไม่ใช่ลูกชิ้นจ้ะก๋วยเตี๋ยวลิ้นหมูจ้ะ ของน้องแมวเหมียวก็รอให้เย็นก่อนอ่ะกินให้ผู้ชม ดูจ้ะ น้องแมวเหมียวมองกล้องหรือยังลูกหนูมองกล้องหรือยัง หืม หนูมองกล้องหรือยังลูก เส้นเล็กนะจ๊ะวันนี้ เพราะว่าเส้น วุ้นเส้นน้องแมวเหมียวเขาไม่ชอบจ้ะก็เลยไม่กิน ก็เลยกินเส้นเล็กจ้ะ มามาจ้ะมาทานด้วยกัน อร่อยมาก น้องแมวเหมียวรอแม่ส้มด้วยนะจ๊ะ ก๋วยเตี๋ยวลิ้นหมูจ้ะเพื่อนๆ ใส่บรอกโคลี่ด้วยจ้ะ รอแม่มั้งลูก รอแม่ส้มมั้งนะ ทำคลิปกับเขาก็สนุกมากจ้ะก็เหมือนจับปูใส่กระด้งแต่ก็ชอบจ้ะ เขาชอบกินอาหารมนุษย์มากจ้ะเพื่อนๆเจ้าแจ็คไม่ค่อยเท่าไหร่จ้ะแต่เจ้ารูเพิร์ต ชอบมาก ขอบคุณเพื่อนๆที่ ส้ม นึ่งลิ้นหมูเมื่อ 2-3 วันที่แล้วนะจ๊ะเพื่อนๆบอกให้ ทำอย่างนั้นอย่างนี้ถึงจะดีส้มก็ มือใหม่นะจ๊ะ ส้มก็ทำแบบที่เพื่อนๆแนะนำจากขูดเส้นขาวออกแล้วก็นำไปต้มไฟอ่อนไฟแรงแล้วก็เดือดแล้วก็ผ่อนไฟลงจ้ะ ดีมากๆเลยจ้ะทำ YouTube มีเพื่อนๆคอยบอกคอยสอนเราไม่เก่งเราไม่เป็น ส้มถึงบอกว่าไม่มีใครเก่งมาจากท้องพ่อท้องแม่จ้ะเพื่อนๆเดี๋ยวส้มจะกัดให้ชมนะจ๊ะ <laughs> ก็ยังไม่ค่อยเปื่อยเท่าไหร่จ้ะ ลิปสติกออกเลย <laughs> แบบนี้เป็นชิ้นน่ะเปื่อยกว่าจ้ะนี่ เจ้าแม่เหมียว รอแม่ส้มมาแล้ว หืม ของเจ้าเหมียวก็ต้องรอให้เย็นก่อนนะจ๊ะเพื่อนๆ แล้วก็ตัดเส้นให้เขา นี่จ้ะ จะตัดเส้นให้เขา แล้วก็มีผักด้วย ผักด้วยอ่ะ กินกินดีๆลูกกินดีๆ เดี๋ยวสะบัดสิหนู ผักก็ไม่กินหรอก มี FC ถามมาว่า ถ้าเจ้าของเก่าของเจ้าแมวเหมียวตัวนี้เห็นเขาสวยงามในคลิปแบบนี้เขาจะเอาขอคืนไหม ส้มก็ไม่แน่ใจจ้ะเขาอาจจะมาขอคืน เขาอาจจะมาขอเจ้ารูเพิร์ตคืนจ้ะ แต่ส้มคงไม่ให้เขาแล้วล่ะจ้ะเพราะว่าเลี้ยงเขามาก็หลงรักเขาจ้ะ ลิ้นหมูอร่อยมากจ้ะ เจ้าลูกเผือกกินเกือบหมดแล้วจ้ะ อร่อยอ่ะ ของเจ้าเหมียวไม่ได้ใส่พริกนะจ๊ะ อร่อยไหมลูก <coughs> หืม อร่อยไหม อร่อยไหม หืม <coughs> กล้อง วันนี้จับกล้อง เอ้ย กล้องใกล้ใกล้ไปหน่อยจ้ะ หืม Like it? มันทั้ง ชอบลิ้นหมูเหรอ หืม ชอบลิ้นหมู หืม ลูกเป็ดชอบลิ้นหมูเหรอลูก หืม หืม ชอบชิ้นใหญ่ๆ ชอบชิ้นใหญ่ๆ เหรอ หืม หืม เดี๋ยวต้องไปแล้วล่ะจ้ะเพื่อนๆ เจ้าแมวเหมียว สายตาของเขาจ้องอยู่ตรงนี้จ้ะ เจอกันนะจ๊ะ ขอบคุณที่รับชมจ้ะ บ๊ายบาย เลิฟเลิฟจ้า โชคดี โชคดีจ้า